สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ความวุ่นวายทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับตัวคุณตั้งแต่กลางเดือนเมษายนมาจนถึงตอนนี้เนี่ยนำมาซึ่งความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวัง ในสิ่งที่คุณตั้งใจ เรียกว่าบรรลุแล้วกับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น บางคนที่จะซื้อรถ บางคนที่จะซื้อบ้าน คนที่จะสะสมที่ดิน ยื่นเรื่องเกี่ยวกับธนาคารเขาไว้นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จเห็นหนทางแห่งความสำเร็จกันในช่วงเวลานี้ ลาภผลจากหน้าที่การงานก็จะทยอยเข้ามา คนรักยังต้องใช้การเจรจา เป็นหัวใจสำคัญในการคบหาหรืออยู่ร่วมกันในยามนี้ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดไล่เรียงกันไปตามดวงดาวประจำตัวของชาวสิงห์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาว ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะลัคนาก็คือผู้ที่นำวันและเวลาเกิดไปผูกดวงหาลัคนา หรือทำความเข้าใจง่ายๆว่าลัคนาก็คือช่วงเวลาเกิดของคุณนั่นเองค่ะ ว่าคุณเกิดช่วงเวลาของสิงห์หรือเปล่า ส่วนราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน ก่อนอื่นต้องขออภัยสำหรับเดือนเมษายนนะคะ แอดมินมีงานเข้าเยอะมาก ไม่มีเวลาจะทำให้ทำดาวพยากรณ์ประจำเดือนเมษายนให้คุณผู้ฟังที่รักได้ฟังกันดังนั้น เดือนนี้แก้ตัวเอาเดือนพฤษภาคมมาให้ฟังก่อนอย่างรวดเร็วเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครมีเวลาว่างก็คลิกไปที่ Facebook ของแอดมินนะคะ ทิ้งไว้ที่ใต้ชื่อช่อง กดติดตามเพจวันนี้มีเรื่องเล่าไว้ เราจะได้ทราบความเคลื่อนไหวของกันและกัน หรือว่าไปคอมเมนต์ถามอะไรไว้ในนั้นก็ได้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นคุณมีดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์ ซึ่งในเดือนนี้พระอาทิตย์จะสถิตอยู่สองตำแหน่งค่ะ คือตั้งแต่กลางเดือนเมษาสถิตอยู่ที่ราศีเมษกลุ่มร่วมกับดาวมฤตยู ดาวพุธ แล้วก็ดาวศุกร์ คือเปิดมาก็เป็นเรื่องของบ้านช่องเรื่องของความสำเร็จกันเลย เพราะว่าลัคนาราศีเมษนั้นเป็นเรือนสุภะนะคะ และดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารนั้นมีอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นเจ้าเรือนพันธุก็คือพ่อแม่พี่น้องบ้านช่องที่ดินทรัพย์สิน ก็เป็นอันว่าเรื่องของบ้านช่องที่ดินทรัพย์สิน ถ้าใครอยากมีอยากได้อยากซ่อมแซมอยากซื้อ หรือว่ามีปัญหาวุ่นวายอะไรไปก็แล้วแต่ ช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณจะแก้ไข ที่คุณจะโล่งโปร่งสบายยื่นซื้อยื่นเรื่อง หรือว่าคุยอะไรไว้กับธนาคาร คุณจะผ่านพ้นมันไปด้วยความสำเร็จเป็นอันดี เพราะว่าทั้งดาวพุธดาวศุกร์ที่มากองรวมกันนั้นเป็นคู่ธาตุน้ำ เขาส่งเสริมกัน แม้ว่ามันจะมีปัญหาหน่อย มีอุปสรรคหน่อย มีความวุ่นวายหน่อย แต่มันจะลื่นไหลแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ค่ะชาวสิงห์นั้นก็ออกจะรำคาญหรือว่าเบื่อหน่ายเนี่ยมันมีอยู่บ้างนะคะ ไอ้ว่าอารมณ์ความรู้สึกเนี้ยเรื่องราวมากมายมันประเดประดังเข้ามาในช่วงกลางเดือนเมษาจนถึงกลางเดือนพฤษภาจริงๆ แต่ว่าชาวสิงห์นั้นคุณจะจัดการไปได้ค่ะ ด้วยดาวประจำตัวของคุณเองนั้นเป็นมหาอุดนะคะ ลำบากแต่ว่าผลตอบตอบแทนนั้นคุ้มค่ามากเลย แล้วก็จะตอบแทนให้เห็นกันในช่วงเวลาช่วงนี้ล่ะค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องทรัพย์สินเรื่องโชคลาภเรื่องหน้าที่การงานวุ่นวายแต่ดีเด่นแน่นอน ตั้งแต่กลางเดือนเมษายนเป็นต้นไปเลย เอาเป็นว่า ถ้าดูกันเป็นรายเดือนก็จะบอกว่าตั้งแต่กลางเดือนเมษายนมาจนถึงเดือนพฤษภาคมสิ้นเดือนเลยหลังจากนั้นงานเข้า งานเข้าคืออะไรงานเข้าคือมันยุ่ง มันวุ่นวาย เพราะอะไร เพราะตัวคุณน่ะเดินเข้าไปหางาน ตัวคุณน่ะย้ายเข้าไปอยู่ในภพงานเต็มๆ เข้าร่วมกับพระราหูด้วย เรียกว่าทั้งคุณเอ่ย ทั้งหุ้นส่วนคุณเอ่ย วุ่นวาย เพื่อนร่วมงานคุณเอ่ย วุ่นวาย มันมีงานเข้ามากจริงๆ หัวไม่วางหางไม่เว้น ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต ความวุ่นวายในเรื่องงานนี้นะคะ สามารถที่จะยาวไปหรือครอบคลุมไปถึงคู่ครองของคุณ คู่ครองคนรักของชาวสิงห์ได้ด้วย ก็เรื่องความรักนะคะ มันเข้ามาที่เรื่องความรักแล้วนะ เรื่องความรักสำหรับคนโสดนั้น มีแนวโน้มว่าจะได้พบใครสักคนในสถานที่ทำงาน หรือว่าพบในช่วงของการติดต่องาน การเจรจางาน ได้พูดคุยได้รู้สึกว่าถูกอกถูกใจกัน หรือว่าได้พบเจอกันมาแล้วนะ ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษาที่ผ่านมา ก็มีโอกาสนะคะว่าคนคนนี้ที่คุณพบเจอจะเป็นคนที่ในลักษณะสุภาพ มั่นคง ชอบเรียนหนังสือชอบทำงาน เป็นคนลักษณะที่คบหาด้วยและปลอดภัยไม่เสเพเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ไม่เจ้าชู้ ไม่ดูแบบว่ามีเสน่ห์เย้ายวนอะไร แต่ว่าดูคบหาด้วยแล้วสบายใจ สำหรับคนมีคู่ก็อย่างที่แอดมินบอกตอนแรกว่าระยะนี้อาจจะมีโปรเจกต์หรือร่วมมือหรือร่วมกันทำหรือว่าวุ่นวายร่วมกันอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่ก่อร่างสร้างมาด้วยกัน หรือเป็นไปได้ก็คือต่างคนต่างยุ่งนะคะ เรื่องความรักก็ต้องเตือนคนมีคู่สักหน่อยว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการพูดจา มันอาจจะมีการกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆในเรื่องของคำพูด ก็ขอให้ถนอมน้ำใจกัน เพราะว่าทั้งชาวสิงห์และคู่ครองของคุณนั้น ต่างคนต่างเหน็ดเหนื่อยเห็นไหมคะ และก็ดาวพุธนั้นไม่ถูกกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนของชาวสิงห์ การพูดจาการเจรจาก็ถ้ามีหางเสียงบ้าง ก็มีหางเสียง ถ้ามีเหตุผลหรือว่า จะชี้แจงอะไรก็บอกเขาดีๆ ถนอมน้ำใจอีกฝ่ายบ้าง ให้เข้าใจไว้เสมอว่าไม่ว่าชาวสิงห์นั้นจะเหนื่อยแค่ไหน หากไม่พูดออกมาอีกฝ่ายก็จะไม่รับรู้รับทราบ และไม่ว่าอีกฝ่ายจะเหนื่อยแค่ไหน ถ้าคุณไม่ถามไถ่ไม่สนใจใยดี หรือเขาไม่บอกกล่าว คุณก็จะไม่รับรู้รับทราบเช่นกัน ดังนั้นก็อย่าไปมโนว่าอีกฝ่ายไม่สนใจใยดี หรือว่าไปมโนรอให้เขามาพะเนาพะนอเนาะ ค่อยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ แนวโน้มของคู่ครองคนรักนั้น ก็ คู่ครองคนรักของชาวสิงห์นั้นงานจะยุ่งยาวไปจนถึงปี หกห้า เคยทำนายแล้วนะคะ เพราะว่าดาวราหูนั้นเป็นดาวประจำเรือนปัตตนิของชาวสิงห์ เป็นดาวประจำตัวของคู่ครองคนรักของชาวสิงห์ ดังนั้นเขาจะยุ่งวุ่นวายยาวไปจนถึงปี หกห้า นั่นแหละค่ะ จนพระราหูออกจากภพกรรมะ ส่วนงานของเจ้าชะตานั้นก็มีแนวโน้มที่ดีมากขึ้นด้วย งานของคุณให้ชีวิตคุณให้บ้านคุณให้รถคุณให้ความมีเกียรติให้ความมีหน้ามีตาให้ศักดิ์ศรีกับชาวสิงห์ และในเดือนนี้ดาวงานของคุณก็ยังโดดเด่น เรื่องการติดต่อสื่อสารการเจรจาการทำสัญญาโดดเด่นค่ะ แม้ว่าจะมีอะไรที่ใหญ่โตขึ้นตามความสำเร็จก็ตาม แต่ว่าชาวสิงห์ก็จะฝ่าฟันและหาช่องทางของความสำเร็จไปได้ สมกับที่แอดมินบอกเสมอเลยว่าชาวสิงห์เกิดมาเป็นเจ้าป่าเนาะ ส่วนเรื่องของเงินนั้นมีแนวโน้มของการใช้จ่ายที่สูงขึ้นโดยเฉพาะในช่วงของกลางเดือนหลังนะคะ ถามว่ามีเงินเข้าไหม มีแน่นอนค่ะ และมีอย่างมากด้วย เพียงแต่ว่ามันมีรายจ่ายในลักษณะที่แอดมินมองว่ามันผันผวนแล้วก็แปรปรวนเข้ามา คือมันไม่นิ่ง เข้ามาแล้วออกไปเดี๋ยวหมดเดี๋ยวไปเดี๋ยวได้เดี๋ยวมา เป็นเงินหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ เหตุเพราะว่าพระเกศเข้าไปสถิตอยู่ในเรือนการเงินของคุณนะคะ ทำให้กระแสการเงินของชาวสิงห์ในช่วงเดือนสองเดือนนี้เดินแปลกๆ คือจะไปจะมาง่ายดายจนต้องเตือนใจของชาวสิงห์ว่าตั้งสติดีๆในสองเดือนนี้นะ การจัดจับจ่ายใช้สอยอะไรที่สำคัญอะไรที่ไม่สำคัญ ให้คิดก่อนจ่ายเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไว้ทั้งตัวคุณทั้งหน้าที่การงานทั้งโชคลาภมันมาเต็มๆ กระแสเงินเข้าเต็มๆ ส่วนการใช้จ่ายเงินมันก็เต็มๆ ถ้าเกิดเป็นไปตามดวงดาว ดังนั้น วางแผนให้ดี คิดเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องเก็บให้ดี แนวโน้มใช้จ่ายรายจ่ายที่เข้ามามันมีแน่ๆ แต่แอดมินมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของการซื้อของใหญ่ เพราะว่าภพพันธุอย่างที่ต้น อย่างที่ต้นคลิปได้ทำนายไปเนาะ ว่ามันมีโอกาสที่จะได้พวกของใหญ่ พวกที่ดินสะสม พวกบ้าน พวกอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้น มันก็อาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้ที่ว่าซื้อของใหญ่แล้วทำให้มันมีการผูกพันเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่ายที่ยาวหน่อย ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาวสิงห์นั้นนอกจาก น้ำหนักตัวที่เกิดขึ้นจากการกินเลี้ยงสังสรรค์พบปะกับผู้คน หรือว่าไปทำสัญญงสัญญาไปประมูลงานแล้วพาเขาไปเลี้ยง หรือไปดูแลบริการลูกค้าอะไรในทำนองนี้แล้ว สิ่งที่น่าเป็นห่วงและแอดมินจะต้องเตือนกันยาวๆไปจนกว่าพระเสาร์จะออกไปเป็นระยะเวลาสองปีก็คือขอให้ชาวสิงห์นะคะระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคที่เป็นแล้วที่เป็นแล้วต้องรักษากันนานๆหรือโรคที่เคยเป็นมาก่อนแล้วมันจะกลับมาใหม่เพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นเรื่องของความยืดเยื้อจริงๆเลยโรคเกี่ยวกับฟันเกี่ยวกับกระดูกโรคข้อนะคะเอาเป็นว่าแอดมินเอาใจช่วยให้ชาวสิงห์ที่รักนะคะปลอดภัยจากโควิดผ่านพ้นอุปสรรคคิดสิ่งใดสมความปรารถนาเนาะเฮงเฮงรวยๆสวยและหล่อขึ้นพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ